สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Moto Beast นะครับ วันนี้ก็ ผมจะมารีวิวรถบิ๊กไบค์คันแรกนะครับ ที่ใช้มา หลายปีแล้ว เป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกในชีวิตเลย ตั้งแต่ผมยังขี่เวฟไม่เป็นคันนี้ก็คือเป็นรถที่ ผมฝึก ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันมานานนะครับ มันถึงเวลาที่ผมจะขายละ ก็เสียดายเหมือนกันนะ คิดถึงมาก ก็ไม่เคยรีวิวของแต่งให้ ผู้ติดตามในช่องดูเลย เดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูแล้วกันนะครับ คันนี้เป็น S1000R นะครับ R เดี่ยว คือเป็น Naked ตัว โครงตัวแชสซีโช้คมันจะเหมือนกับ HP4 เลยครับ คือเป็นโช้คปรับไฟฟ้าหน้าหลัง มี Quick Shifter จากโรงงานนะครับ ให้ดูรอบๆก่อน ผมก็แต่งจนไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วนะ เดี๋ยวได้ของแต่งคร่าวๆให้ดู เริ่มจาก ฝั่งซ้ายกันก็ได้ ก็จะมีหุ้มคาร์บอนนะครับ ตัวบน ก็เป็นมือร่วมหมื่นนะครับครอบเฟรมเป็นหมื่น ฉลามครอบไอ้แฟริ่งข้างเป็นคาร์บอน แต่ตัวชิ้นนี้เป็นชิ้นด้านนะครับ ของ Race Fox ของนอกครับ กันล้ม Evotech ทั้งดุมล้อ ตรงกลางแล้วก็ดุมล้อหลังเลยนะครับ แล้วก็มีกันแข้ง GB Racing แท้นะครับ ซึ่งแท้กับปลอมเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต่างกันแล้ว มีอะไรก็ใส่ไปเถอะครับ อย่าไปซีเรียส ด้านหน้าครับ เป็นชิวหน้าฮะ ชิวหน้า Wunderlich ของเยอรมันกับน็อตโปโบนะครับ มือคลัตช์นี่มือคลัตช์เป็นของ TWM ก็คือเป็นอันเนี้ยสัมผัสมันจะแบบ สัมผัสมันจะนุ่มลื่นมือมากเลยครับ ตามสมราคาแค่ก้านอย่างเดียวตั้ง 4,000 บาทเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปั๊มบน Brembo เบอร์ 19 นะครับ 19 RCS แล้วก็พร้อมกับกระปุกโบ้ใหญ่ อันนี้จะเหมือนพวกติดรถ พวก Triumph พวก ZX10R นะครับ สายใส น้ำมันเบรกใสๆเลย เบรกตัวนี้ก็หนึบๆเหลือๆครับ จับกับ Brembo อันนี้ Brembo ของเดิมนะครับ ของโรงงานคือดีครับ เหลือเฟือละ เปลี่ยนผ้าเบรกหนึบๆก็พอ ล้อผมก็ทำเป็นคาร์บอนแดงนะครับ ไม่รู้ในกล้องมันเห็นชัดไหม ไปดูด้านหลังอาจจะเห็นชัดกว่า นี่คือหุ้มคาร์บอนมา เฟี้ยวๆเลยครับ มี spool ของ Lightech นะ แล้วก็ท่ออาคาไทเทเนียม ปากคาร์บอนนะครับ กับคอ full system นี่มองเข้าไปจะเห็นเลย นี่มัน burn จนขึ้นลุงเลย ท่อผมใสมากเลยนะ ที่มันเห็นไม่ค่อยชัด ไม่มีขี้เกลือเลย นี่ ยิงยาว คอของฟูของ S1000 S1000R มันจะเป็น 2.25 นิ้วนะครับ จะไม่ใช่2ไม่2นิ้วครึ่ง เพราะนั้นปลายตัวท่อนปลายมันจะเป็นแบบทางเข้ามันจะ 2.25 นิ้วหรือ 60 มิลลิเมตร อันนี้เผื่อใครอยากทราบ รวมประมาณนี้ครับ ด้านท้าย อ๋อ ผมใส่ท้ายสั้นนะครับ Competition Works แล้วก็มีไฟท้ายไฟเลี้ยวนำตัว Moto Dynamic นะครับ ก็คือตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวนำตัวเนี่ยมันก็มีหลายงานนะครับ ถ้าของ Moto Dynamic MD แท้เนี่ย ไฟมันจะกระพริบได้เวลาเบรกมันจะกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแต่ว่าเราข้างในมันจะมีสวิตช์เราสามารถทำให้มันไม่กระพริบก็ได้ให้มันเหมือนไฟเบรกทั่วไปก็ได้นะครับ แต่ถ้ากระพริบมันก็สวยๆแล้วแต่ว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนะครับ พักเท้าอะไรก็อยู่ครบ แล้วก็อ๋อกระจก เปลี่ยนเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ ของ Racing Power ตัวนี้ก็ใช้ดีมากครับ มุมมองกว้างแล้วก็แบบไม่ต่างจาก CRG ไอ้คู่ละเกือบหมื่นเลย คือใช้แค่ยี่ห้อนี้ก็พอแล้วครับ ผมใช้หลายคันผมก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละ มันมีน้ำหนักแล้วมันไม่สั่นด้วย แล้วก็อ๋อแล้วก็ไฮไลท์ครับ ของปั๊มเบรกหน้านะ เปลี่ยนก้านมา นี่เป็นก้านแบบก้านเจาะรู ส่วนใหญ่ถ้ามาจากเวลาเราซื้อมันจะเป็นก้านทึบนะ ก้านเจาะรูมันจะเหมือนฝั่งมือคลัตช์ TWM เลย ประโยชน์ของมันคืออะไรครับ มันมาจากสนาม MotoGP ที่แบบ TWM เขาผลิตก้านนะแล้วเขาเจาะรูเพิ่มทำให้แบบนักแข่งทำเวลาได้ดีขึ้น เหมือนมันเพิ่ม aerodynamic ของก้านลดแรงต้านลงไป อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็รวมๆประมาณนี้ ผมก็คงจะคิดถึงมันมากอะเดี๋ยวไปขับให้ดูวันนี้มันสงกรานต์ด้วย บรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับไปเดี๋ยวไปขี่รถเล่นกัน วันสงกรานต์ 2023 นะครับ ห่างหายกันไปนานปีนี้เดือดมากเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูแถว RCA นะว่าจะมันขนาดไหนเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อก่อนเผื่อใครไม่เคยฟังเสียง S1000 นะครับท่อฟูเสียงเป็นยังไงนะครับ เดินเบามันจะปุบปับปุบปับปุบปับหน่อยครับเพราะว่ามันเร่งรอบเพื่อ warm เครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเนียนขึ้น มันจะเดินแบบ smooth ขึ้น อันนี้มันจะแบบเป็นลูกๆหน่อยนึงนะ เสียงคือดังกำลังดี มันก็ดังอะแหละ แต่ว่าดังแบบรอๆนะครับเดี๋ยวลุยกัน S1000 เป็นรถที่ smooth มากเลยนะครับ ผมว่า smooth สุดแล้วในบรรดาทุกยี่ห้อเนี่ยขับมานะ BM เนี่ยมัน smooth สุดๆเลย ช่วงรอบต่ำๆอะมันจะมีอาการที่ว่าท่อฟูอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบกุกกักกุกกัก บางทีแบบขี่ช้ามากๆอะต้องใช้คลัตช์ช่วย แต่ว่าผมไปขับยามาฮ่าขับคาวา บอกเลยว่า BM เนี่ยเนียนที่สุดแล้ว แล้วก็รถตัวรถอะช่วงล่างมันแน่นมากเลยครับ คือแล้วงานประกอบมันแน่นมากอะเวลาเราขึ้นลูกระนาดอะคือรถมันไม่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยอะคือมันแน่นแบบ แน่นปึกเลยอะอันนี้ขนาดรถมัน5 ปี 5-6 ปีแล้วนะตั้งแต่ปี2016 2016 2017อะ รถมันแน่นแบบโอ้โหคุณภาพมันต้องยอมรับจริงๆว่าคุณภาพมันดีจริงๆครับ ดีกว่าแบรนด์อื่นในแง่งานประกอบนะ แล้วช่วงล่างติดรถคือแบบโคตรจะดี มาแบบไม่ต้องวอร์มยางกันเลย โอ้ยมันเว้ย จะไม่ได้เจอ feeling แบบนี้แล้ว ขี่ S1000 มันอุ่นใจจริงๆนะรถรุ่นอื่นมาขี่เร็วๆอย่างเงี้ยมันไม่อุ่นใจเท่า S1000 ว่าช่วงล่างว่าเบรกมันเอาอยู่มันไม่น่ากลัวครับ ไฟออกปุบปับปุบปับเลย แต่อย่างว่าแหละผมได้ขับอย่างเงี้ยเดือนละวันสองวันเอง ก็เลยแบบจำใจว่าขายว่า มันได้ใช้น้อยอ่ะ ปีปีนึงก็จ่ายแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับ เปลี่ยนน้ำมันเบรกกับ ต่อประกันภัยเนี่ย ก็เลยเสียดายอะอยากให้คนที่เขาได้ออกทริปได้แบบ ขี่ซิ่งๆเอาไปลงแขกอะได้ใช้ประสิทธิภาพของ รถได้อย่างเต็มที่ครับ ก็เลยว่าขายก็ได้วะลูกรัก คือผมขายบิ๊กไบค์มาหลายคันนะคันนี้น่าจะเป็นคันที่แบบ ผมหวงที่สุดแล้ว อาจจะแบบเสียใจสุดแล้ว ก็เลยขอขี่หน่อยนะ โช้คไฟฟ้า BM คือ เพื่อนๆลุยได้เลยนะพื้นมันจะเป็นไงก็ลุยไปเถอะ โช้คมันปรับแบบ มันปรับดีมากอะคือยังไงมันก็หนึบติดถนน แล้วมันไฟฟ้าหน้าหลังด้วยไงคือมันเราไม่ใช่ว่าแบบ มีไฟฟ้าแค่หลังเงี้ยสบายแค่ก้นแต่ว่ามือแบบกระแทกชกปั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 กมันไม่ใช่ เออ วันนี้วันที่15แล้วนะเหมือนทุกคนจะเมาแฮงกันนะ ไม่รู้จะเดือดเท่า13 14หรือเปล่า แต่ก็น่าจะได้อยู่แหละ
โซน VIP ค่ะ เข้าก่อน3 ทุ่มจาก 1,000 บาทเหลือ 600 บาท
โอ้ยเดือดเดือดเลยอะคึกคักมาก โดนสาดแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอ้ปิดถนน ระวังนิดนึงนะ <laughs> เดือดอยู่นะ พอดีมันยังไม่ดึกอ่ะโอ้สงสัยแบบสาวๆเขายังไม่ฟื้นกันนะครับ S1000นี้มุดค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่าขับรถติดๆเนี่ยร้อนชิบหาย โอ้ร้อน โอ้เดือดเดือดเลย ตืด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  ใครวัน15พรุ่งนี้วันนะครับใครยังไม่มารีบๆมากันนะ ปีหนึ่งมีครั้ง คุณจะพลาดได้ยังไง หลุดแล้ว ยิงยาวก่อนนะครับ เมื่อกี้ได้ดึงสักทีโหมันดึงแบบ ไม่มีคำว่าตกเลยครับอันนี้เกียร์5นะเกียร์5คือบิดคือดึงแบบวูบแบบยาวๆ ไม่มีช่วงรอยต่อเลย คือเป็นรถที่เนียนที่สุดแล้วเนียนที่สุดตั้งแต่ขับมาแล้วต้องยอมรับเลยเพราะเครื่องมันดีจริงๆครับ BM แต่รถมันนิ่งกริบเลยอะ อยากบอกตัวเองจำความรู้สึกนี้ไว้ครับคงไม่ได้ซื้อ บิ๊กไบค์พันสปอร์ตพันอีกนานเลย ตอนหลังผมมองเรื่องโจทย์การใช้งานมากขึ้น ผมใช้กันสะบัดเดิมนะไม่ได้อัพเป็น Öhlins เลยกันสะบัดเดิมคือมันปรับไม่ได้มันเซฟไว้ระดับเดียวกลางๆอะผมว่ามันก็ สไตล์การขับของผมมันโอเคแล้ว ไม่ได้ขี่แบบบ้าคลั่งมาก เหยียบกระจกนะ มันเว้ย และ quickshift ของ S1000 จากโรงงานนะของ S1000 R เดี่ยวหรือ Double R ก็แล้วแต่มัน quickshift ที่เนียนมากนะครับ มันไม่เคยทำงานพลาดเลย มันทำงานคมแล้วแบบ เหมือนมันตัดได้พอดีอ่ะพอดีทุกจังหวะไม่เคย ตัดไม่ดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าก็ขี่เทียบกันมาหลายๆรุ่นนะ มันอาจจะไม่ได้ความนุ่มแบบ รถรุ่น ใหม่ๆที่เป็น generation ใหม่ๆมันจะนุ่มเท้าในเวลาเรากดอ่ะอันนี้มันไม่นุ่มมากแต่เตะแล้วมันแบบปั้งปั้งพอดีเป๊ะเลย จังหวะที่มันตัดแล้วก็ต่อเกียร์คือมันพอดีมากเลยครับมัน สยามเขาก็เล่นกันนะ อันนี้ไม่ค่อยมีเพลงดังๆเหมือน RCA เท่าไหร่ ดูแล้วไม่ได้สนุกเท่านะ โอ้ยแต่คนเยอะอยู่ ขอเบิ้ลหน่อยได้ไหม เออกูจะเบรกไหมเนี่ย โหมันต่อคิวกันอย่างนี้เลยนะ สุดยอด โอ้ถึงแล้ว อึ๊บ เรียบร้อย ครั้งสุดท้ายแล้วนะลูกรัก ข้าจะคิดถึงเอง เอาไว้เจอกันใหม่ครับ มันจริงๆถนนแบบเนี้ยโล่งๆหน่อยนะ ขี่โคตรมันนะ เราเจอกันนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูไฟท้ายที่บอก ไฟท้ายกระพริบ แต่ว่าในจอมันน่าจะกระพริบอยู่แล้วนะ ไม่รู้จะเห็นนะ อันนี้เหยียบเบรกนะ 1 2 3 ปิ๊บปิ๊บแล้วค่อยติด ปิ๊บปิ๊บแล้วค่อยติด นะครับ อันนี้ท่อไทเทเนียมนะ มันดีไงนะ 1เสียง 2การระบายความร้อน อันนี้เพิ่งวิ่งมาจอดนะ เย็นแล้ว ไม่ร้อนเลย มันเย็นเร็วขนาดนี้เลย ภายในแบบไม่กี่นาที นะครับ ก็ขอบคุณใครติดตามช่องนี้เพราะรถคันนี้นะ ไม่ค่อยมีหรอก คนไม่ค่อยเล่นนะครับ แต่ผมบอกเลยวินาทีเนี้ย S1000R เนี่ย กับราคาตลาดนะ ถูกมาก คือคุณได้รถโคตรแพงในราคาโคตรถูก รถนี้ดีไงไม่ต่างอะไรกับ Double R เลย Performance แทบจะแบบเทียบเท่ากันเลย ต่างกันแค่มันเป็นแฮนด์ มันไม่ได้จับโช้ค ต่างแค่เนี้ย S1000RR แค่ย้ายนี่มาอยู่นี่ แค่นั้นเอง ที่เหลือเหมือนกันหมด อย่าไปเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปพูดถึง คันนี้มันจูนรอบมาให้แรงบิดมาเร็วกว่า คือบิดแล้วมาไวกว่า Double R เพราะฉะนั้นช่วงต้นคันนี้กิน ผมบอกเลย นอกจากขึ้นแบบ200 200 ปลายเนี่ย ไม่ต้องไปแข่งกับ Double R อันนั้นเขาทำรอบมา แต่ว่าถ้าช่วงต้นน่ะ0 ถึง 100 ชูดออกไฟแดง วิ่งในเมืองวิ่งออกทริป สบาย ไม่ต้องกลัว คือเหลือเฟือแล้วก็เป็น naked ใครบอกต้านลมเนี่ยคุณใส่ shield ใส่ shield ดีๆนะ shield ที่มียี่ห้อ เพราะเขาออกแบบ aerodynamic ในอุโมงค์ลมมา เอา shield ที่มียี่ห้อใส่ไป ใส่หมวก ใส่เสื้อให้มันพอดีตัว ใส่เสื้อขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกให้มันถูกไซส์คันนี้ผมแช่200ไม่เมื่อยตัวแม้แต่นิดเดียว เมื่อยหน้าอย่างเดียว ก็คือแบบ ลมมันตีหมวกอะขนาดหมวกฟิตไปแล้วนะ ขี่ไปได้เลยไม่ต้องกลัวไม่อย่าไปติดว่าแบบเอ้ยสปอร์ตเอ้ยไม่ใช่ naked มันต้านลมอะไรพวกนั้นคุณแต่งตัวไม่ถูกมันใส่ hood ใหญ่ๆโค้งๆอย่างเงี้ย มันขี่ไม่ได้มันแบบพุบพับพุบพับพุบพับมันผิดตั้งแต่ชุดที่ใส่แล้วใส่ถุงมือใส่หมวกให้ถูกไซส์นะครับใส่เสื้อให้ฟิตเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์จะเสื้อกาดเสื้อหนังเสื้ออะไรก็แล้วแต่นะเสื้อ hood ก็ใส่ให้มันฟิต นะครับปัญหาจะหายไปนะแล้วก็ใส่ shield ด้วย ก็ คงจะคิดถึงเองนะเจ้า S1000R ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาส ค่อยหามาใหม่นะ ก็ไว้เจอกันเพื่อนๆทุกคน ใครอยากซื้อรถใครอยากอะไรก็รีบ จัดนะครับรุ่นใหม่ๆมันแพงขึ้นทุกวันนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ